ตลอดระยะเวลา ร่วมๆเกือบเจ็ดชั่วโมง หลายคนได้ขึ้นมาสื่อความ กับพี่น้องอย่างครบถ้วน ผมเองเมื่อทราบว่าพี่น้องเองก็ อ่อนล้าเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่ได้เตรียมอาหารเย็นกันเอาไว้ ก็เลยชวนบรรดาหมู่มิตรกันว่าเราขึ้นมาเรียงพูดกัน ยืนข้างบนนี่หนักกว่าข้างล่างเยอะขาสั่นทุกคน เหตุผลเพราะว่าการเป็นผู้สูงวัยเสียส่วนใหญ่ ผมเรียนกับพี่น้องว่า เหตุการณ์ของบ้านเมืองในขณะนี้ การที่เรามีรัฐบาล ที่มีความอ่อนแอ เหมือนนักเรียนที่มีผู้ปกครอง คอยปกครองอยู่ตลอด ฉะนั้นจะแลเห็นได้อย่างชัดเจนว่า หลายเรื่องราวก่อนหน้านี้ ไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจ สังคมการเมือง ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง จนกระทั่งมาตายเรื่องดินแดน เมื่อตอนเช้าเนี่ยนะครับได้แถลงข่าวกับผู้สื่อข่าวบอกว่า ผมเนี่ยรู้จัก และสนิทกันอย่างดี ไม่ว่าผู้นำกัมพูชา สมเด็จฮุนเซน นายพลฮุนมาเน็ต ฝากนี้ทักษิณชินวัตร แม้กระทั่งคนที่เป็นลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรี แม้ว่าจะไม่ได้ใกล้ชิดอะไรกับส่วนลูกมาก แต่เราได้แลเห็นว่า ถ้าประเทศไทยเราปล่อย ให้พ่อลูกคู่นี้เพ่นพ่านในประเทศไทยต่อไปนั้น เราเสียดินแดนอย่างแน่นอนพี่น้องที่รักทั้งหลาย อีกฝั่งหนึ่งเขาจริงจังทั้งนั้น ในขณะที่เกิดการประทะ ทักษิณชินวัตรบอกว่า no man land พื้นที่ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ภูมิธรรมเวชยชัย นี่ก็น่าจะสร้างปราสาทตาภูมิธรรมเหมือนกัน นะครับ ตาใหม่นะครับไอ้นี่ยกให้กับเขมรได้ไม่มีปัญหา ปราสาทตาภูมิธรรม แต่ว่าอะไรครับ รองนายกฝ่ายความมั่นคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พูดตาม No Man Land เท่ากับไปสารภาพกันโดยสิ้นเชิงว่า เขมรไม่ได้บุกรุกประเทศไทย No Man Land คนไทยอาจจะแปลว่าพื้นที่ ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ แต่ทำไปทำมานี่แปลใหม่ได้อีกคำว่า ชายผู้ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ เพราะอะไรครับพี่น้องที่รักทั้งหลายณวันนี้เนี่ย หลังจากที่รัฐบาลอ่อนแอ หน่อมแนม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควบรองนายกฝ่ายความมั่นคง นัดเจรจาตำแหน่งเท่ากัน กับทางการกัมพูชา ลูกชายของพลเอกเตียบันคนก่อกง พูดไทยได้เหมือนเราเนี่ยแหละ ที่นายกบอกว่าพูดกันโอเคกันดีนะ คือทางการไทยบอกว่าทางการกัมพูชา จะต้องถอนกำลังออกจากสองร้อยเมตรที่บุกเข้ามา ที่บอกว่าโอเคนะทางการกัมพูชาแถลงว่า ไม่ถอนและไม่ถอย มาตรการของรัฐบาล แสดงจุดยืนอย่างแข็งแรงก็คือครับค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันประชุมสภาความมั่นคงเนี่ย ตัวเองเข้าไปเสมือนเป็นผู้สังเกตการเท่านั้น ทั้งที่ในวันเวลาดังกล่าวต้องแสดงวุฒิภาวะ ในตำแหน่งของตัวเองคือการเป็นผู้นำ กัมพูชาเขาเห็นความอ่อนแอดิครับ และท้ายที่สุดนั้น เราอย่างที่พูดกันก็คือว่า รัฐบาลล้มเหลวได้ แต่ประชาชนล้มเหลวไม่ได้ และที่สำคัญ การลุกฮือซึ่งแสดงความรักชาติของประชาชนนั้น ได้แสดงออกอย่างพร้อมเพรียงกัน ซึ่งไอ้ความอ่อนแอของรัฐบาล ได้สร้าง ให้ประชาชนเกิดความสามัคคีและมีความเข้มแข็งอย่างถึงที่สุด และทหารก็ได้ทำหน้าที่ทหาร อย่างที่พวกเราได้ทราบกันนะครับ เมื่อมันสุ่มเสี่ยงกับการต้องเสียดินแดน เห็นไหมกฎอัยการศึกก็เริ่มต้นที่จันทบุรี มาสระแก้ว และก็จะเรียงตามลำดับ ของกองทัพภาคที่สอง ต่อด้วยกองทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งหมายถึงทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ ถ้ารัฐบาลมีจุดยืนเรื่องการรักชาติบ้านเมืองเนี่ย เห็นไหมครับว่าคุณทักษิณบอกว่าโทรศัพท์ไปคุยกับสมเด็จฮุนเซนมา ไม่มีปัญหาจะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามตะกร้อ ไหนลองไปเตะตะกร้อที่ไป และท้ายที่สุด เห็นไหมนายกรัฐมนตรีก็ไม่รู้เรื่อง พ่อน่ะอวด ลูกนี่ก็ไม่รู้เรื่อง รองนายกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็ต้องชะเง้อดู ว่าผู้เป็นพ่อต้องการอะไร แต่นี่คือประเทศไทย มันไม่ใช่ที่ของคนตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ถ้าเป็นเขตเนี่ยนะครับของตระกูลชินวัตร จะ no man land จะ no woman land ก็ช่างหัวก็ไป แต่นี่คือประเทศไทย ผมอย่างที่บอกกับพี่น้องผมก็รู้จักดี ความจริงสนิทกันด้วย ผมรู้ว่าเขารักชาติบ้านเมือง ซีกกัมพูชา ผมก็รักชาติบ้านเมืองซีกประเทศไทย แต่ผมไม่แน่ใจคนในรัฐบาลมันจะรักแผ่นดินไทยเหนือกว่าแผ่นดินกัมพูชาหรือไม่ ดังนั้นครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย อย่างที่พี่นกเขานะครับได้บอกพวกเราหลายคนได้บอกก็คือว่า เราต้องการให้ประเทศนี้ เดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เราเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาอยู่กับ รัฐบาลเลือกตั้ง รัฐบาลรัฐประหาร รัฐบาลเลือกตั้งรับปากแต่ไม่ทำสักข้อ รัฐบาลรัฐประหารรับปากก็เบี้ยวทุกข้อเหมือนกัน วันนี้เนี่ยนะครับประชาชนต้องยืนอย่างแข็งแรงมากที่สุด เพราะเนี่ยครับเวลานี้ก็ปั่นกันว่า ประชาชนที่เรียกร้องให้มีการปกป้องแผ่นดินนั้น เป็นพวกที่เป็นเรียกร้องให้มีการรัฐประหาร พวกเราไม่ต้องการรัฐประหาร เราไม่ต้องการเสียดินแดนและที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนั้น ประชาชนต้องเป็นผู้กำหนดไม่ใช่นักเลือกตั้งกับนักรัฐประหาร มิฉะนั้นมันแก้ไขปัญหาใดๆของบ้านเมืองกันไม่ได้ มาถึงเนี่ยครับก็สลับกันกิน อันนี้ก็ปั๊บปั๊บปั๊บเอาเปลี่ยนชุดมาใหม่ปั๊บปั๊บปั๊บ บ้านเมืองมันไม่เหลืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในวันที่รัฐอ่อนแอแบบนี้ เวทีแบบนี้คงจะมีกันอีกหลายๆครั้ง แต่ที่จะนัดหมายกันเนี่ยนะครับ กลุ่มคุณสนธิอาจารย์ปานเทพ วันที่สิบที่ทำเนียบรัฐบาล ในเวลาประมาณเก้าโมงครึ่ง ซึ่งเขาชวนผมกับทุกคนที่นี่ไปด้วย ก็ไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไรยังไงก็ไปร่วมเขาด้วย วันที่สิบเอ็ด จะไปที่แพทยสภา เพื่อจัดการโนแมนแลนด์เนี่ยนะครับ ชายผู้ไม่มีแผ่นดินจะอยู่เนี่ย เพราะได้มีการประเมินกันแล้วว่า จะต้องไปสร้างขวัญกำลังใจ ให้กับคณะกรรมการแพทยสภา เขาประชุมวันที่สิบสอง เราไปวันที่สิบเอ็ด ถ้าพี่น้องจะไปพร้อมเนี่ยครับกับทางคปท สปปสกองทัพธรรม แปดโมงครึ่ง แต่พี่น้องอยู่ละแวกนั้น เราก็ไปเจอกันที่แพทยสภา กันตอนสิบโมง เพื่อให้เขาได้ทำหน้าที่ในวันรุ่งขึ้น คือในวันที่สิบสอง ผมเนี่ยนะครับถ้าชาตินี้ได้ฟังข่าวผิด ผมจะเสียใจมากที่สุด เพราะได้ยินว่าคณะแพทย์นี่เกินหกสิบเสียงต้องการสี่สิบเจ็ดบัดนี้เกินหกสิบเสียงไปแล้ว ส่วนที่ศาลฎีกาในวันที่สิบสามเนี่ย หลายคนที่ไม่ได้รู้จักคุณทักษิณ อาจจะคิดว่าคุณทักษิณต้องแสดงความกล้าหาญไปศาล เหมือนกล้าไปงานวันเกิดแล้วก็บอกว่าผมเข้าป่าเนี่ย พวกไม่มีอุดมการณ์เข้าป่า ยกพี่ประพันธ์เนี่ยต้องมีอุดมการณ์จึงจะเข้าป่า แต่ผมบอกว่า ผมเข้าป่าได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่คุณทักษิณจะกล้าไปศาลไหม ขอร้องว่าอย่าได้ป่วย อาการขั้นวิกฤตอีก หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะความดันขึ้น กระดูกเสื่อมเอ็นเปื่อยพอเถอะ เพราะอย่างไรก็ตามนั้น นะครับ ศาลอาจจะอาจจะอนุญาต ให้เลื่อนแต่ผมเชื่อว่าเลื่อนไม่นาน เพราะบ้านเมืองมันมีปัญหา แต่อย่างไรก็ตามนั้น เมื่อสทรไม่อยู่นั้น เรื่องดินแดนที่มีปัญหากันนั้น อาจจะจบกันโดยปริยาย ให้ปล่อยเขาไปเตะตะกร้อกันต่อ แต่สิ่งสำคัญนั้น ที่พวกเราพยายามอธิบายเสมอก็คือว่า ประเทศไทยคนไทย เรามีปมอยู่ในหัวใจตลอดในเรื่องของการเสียดินแดน เราเป็นประเทศเอกราช แต่เจ้าอาณานิคมไม่ว่าอังกฤษฝรั่งเศส ล้วนแต่ปล้นแผ่นดินเรา ตามลำดับ แผนที่นี่เขาเปรียบ ฝั่งซ้ายนี่นะครับลาวด้วยเกาะกลาง ในแม่น้ำโขงร้อยเปอร์เซ็นต์ตกเป็นของลาว ของไทยไม่ได้สักเกาะ ฝั่งกัมพูชาก็เหมือนกัน เล่เพทุบายแบบเจ้าอาณานิคมแบบฝรั่งเศส วันที่กรมพระยาดำรงไปชักธงชาติฝรั่งเศสจัดกองกำลังเกียรติยศรับ เพื่อจะใช้เป็นหลักฐานในวันข้างหน้า แล้วก็ไปชนะคดีที่ศาลโลก วันนี้หลักการเนี่ยนะครับ มาขุดสนามเพลาะในหลักการเดียวกัน กฎหมายปิดปาก แต่ความที่ว่ารัฐ จะอ่อนแอจะโง่หรือสมประโยชน์ผมไม่ทราบ แต่คนไทยเราจะปล่อย ให้รัฐบาล เป็นบุคคลในลักษณะอย่างนี้ที่สุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดนไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่นกเขาได้เรียกร้องว่า คนที่อยู่ในโลกโซเชียล วันหนึ่งพี่น้องก็นี่นะครับอยู่ก็อยู่ต่อแต่เราควรที่จะออกมาสนามจริงกันได้แล้ว ในวันที่เราต้องการกำลัง แสดงจุดยืนของคนไทยว่า เราจะกำหนดเลือกชะตากรรมของเราอย่างไร เราจะรักษาแผ่นดินนี้เอาไว้อย่างไรและเราจะกำหนดอนาคตของประเทศนี้อย่างไรวันนั้นพบกันครับพี่น้องที่เราทั้งหลายกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ